สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ประจำเดือนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ แก้ขอ energy หน้าไพ่ด้วยนะ เก้าถ้วย สี่เหรียญขอโทษค่ะ สี่ถ้วย หกไม้เท้า เก้าดาบ แปดถ้วย King of Wands นะคะ The Temperance หกดาบ เจ็ดดาบ ขอไพ่พิเศษปิดจ็อบหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ เจ็ดถ้วย อืม แกไม่รู้ว่าในเดือนนี้ ถ้าเป็นภาพรวมดวงเนี่ย ก่อนจะเข้าเรื่องความรัก แกก็ต้องบอกว่า พื้นชะตาของชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ จริงๆมันเป็นจังหวะที่ตัวคุณไม่เคยได้ พิชิต แล้วก็ไม่เคยได้สัมผัส energy เหล่านี้มาก่อนเลย หน้าไพ่แม่หมอขึ้นว่า ในช่วงจังหวะของเดือนกันยายนนี้เนี่ย จังหวะหลายๆอย่างในตัวคุณ จะมีโอกาสให้คุณได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา หากก่อนหน้านี้ ใครไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรัก หากก่อนหน้านี้ใครไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานสุขภาพหรืออะไรก็ตามเนี่ย แกบอกเลยว่าในเดือนนี้มันเป็นจังหวะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นอย่างมากนะคะ ที่คุณจะได้สำเร็จสมหวังในหลายๆสิ่งในหลายๆอย่าง อย่างที่คุณไม่เคยได้มาก่อน Energy หน้าไพ่ขึ้นไปเลยขนาดนั้นเลยว่าแบบเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนแบบอะไรที่มันค้างคาหรือมันไม่เคยสุด มาในห้วงเวลาสมัยก่อนเนี้ยมาจังหวะในเดือนนี้หลายๆอย่างของคุณเนี่ยจะค่อนข้าง smooth แล้วก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอย่างยิ่งเลยทีเดียวเชียวนะคะ พอมาดูเรื่องความรัก ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นตัวเลือก ของใครคนอื่น แต่พอมาเดือนนี้แกต้องบอกตรงแกต้องบอกตรงๆนะคะว่า energy หน้าไพ่ขึ้นชัดมากๆว่า มันอาจจะเป็นจังหวะของคุณแล้วที่คุณจะได้เลือกบ้างไม่ใช่ให้คนอื่นมาเลือกคุณเพียงอย่างเดียวนะคะ อืม นายไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวภายในอนาคตอันใกล้เนี้ยหรือภายในเดือนนี้จะมีคนแอบมาปิ๊งรักคุณมาชอบคุณอย่างที่คุณไม่เคยได้ค้นพบแล้วก็ไม่เคยได้เจอมาก่อน ถึงแม้ว่าคนคนนั้นเขาจะเป็นคนที่มีตำหนิก็ตามแต่น้แต่เขาจะนำพาความเจริญงอกงามและความเจริญก้าวหน้ามาให้กับคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเชียวนะคะ มันเหมือนมันอาจจะเจอกันแบบ แบบโดยบังเอิญในสายงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นการเจอกันที่แบบแบบว่า เขาอะปิ๊งคุณก่อน แต่คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาเลยอะไรขนาดนั้นน่ะนะคะเออ นะ แก้ขอไพ่หน่อยสิคะ แล้วอย่างนี้คนคนนั้น ที่เข้ามาแจกขนมจีบหรือมายื่นความสัมพันธ์ใหม่ๆให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ย เขามาเป็นฟีลประมาณไหนคะแก้ขอไพ่ด้วยนะ เขามาดีหรือมาร้ายหนึ่งไม้เท้า The Hierophant คุณได้ไพ่ประจำชาวราศีพฤษภด้วยนะ อาจจะเป็นคนธาตุดินเหมือนคุณกุนะคะ พฤษภ นะคะ ราศีกัน และก็ชาวราศีมังกรนะคะ เป็นชาวราศีธาตุดิน The High Priest ตอนนี้เขามาเจอคุณนี่ เขาอาจจะยังไม่เลิกกับ คนของเขาชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า คิงถือเหรียญ อืม แล้วก็ The Moon คือจริงๆต้องบอกว่า คุณอาจจะไม่ชอบเขาเลยอะ เออ เพราะเหมือนไพ่ขึ้นมาเดี๋ยวชาวราศี พฤษภ คุณอาจจะไปรู้เรื่องราวบางอย่างกับเขาว่าเขาโสดไม่จริง หรือเขายังมีพันธนาการอยู่กับคู่รักคนรักของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะไม่โอเคมากๆ แต่ไพ่ขึ้นว่าเขาก็จะไม่ละความพยายามนะ เขาก็จะยังคงแบบ มาติดต่อสื่อสารหรือมาหาคุณเป็นอย่างมากเพื่อที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันขยับแล้วก็ พัฒนากันขึ้นไปอีกนะคะ อืม แก้วขอไพ่หน่อยสิคะแล้วแบบนี้ไพ่ต้องการบอกอะไรชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอีกหรือเปล่า แก้วขอไพ่ด้วยนะ The Wheel of Fortune The Judgment เด็กถือไม้เท้า Queen ถือเหรียญ เอาละสิ งานนี้สนุกแน่ แล้วก็ได้ไพ่คิงถือถ้วย อย่าว่าแต่เขาเลย <laughs> นะคะ อย่าว่าแต่เขาเลย ที่แบบมีเจ้าของอ่ะ เหมือนไพ่ขึ้นว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณเองคุณก็มีเจ้าของเหมือนกันนะเนี่ย นะคะ แต่ว่าไพ่มันไม่ขึ้นถึงขั้นว่าจะมีเชิงชู้สาวหรือว่าอีรุงตุงนางนะ แค่จะเป็นแนวว่าแบบแอบชอบ เขาแอบชอบคุณ แล้วก็เหมือนแบบว่าปิ๊งรัก ปิ๊งอะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้ว แล้วก็เป็นฟีลเหมือนแบบ พูดคุยกันสื่อสารกันหาความใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า นะคะ อืม แต่เหมือนไพ่ขึ้นว่าได้แค่นั้นน่ะ นะ ในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวแก๊ปขอไพ่ซิ ไพ่เจ้าขา ไพ่มีคำแนะนำอะไร จะบอกชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภไหมคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยนะ ห้าใบ The Death The Moon ห้าไม้เท้า เด็กถือดาบ ขอไพ่พิเศษสองใบเลยละกัน สามถ้วย แล้วก็สองถ้วย ในท้ายที่สุดแล้ว แกมองว่าน่าจะเป็นตัวคุณนะ ที่รู้สึกว่า อืม ระหว่างเรากับคนใหม่เนี่ย มันน่าที่จะเป็นไปได้ยาก แล้วตัวคุณเองก็ไม่ชอบไอ้ความสัมพันธ์แบบเข้าๆออกๆแบบนี้แบบไม่ถูกต้องด้วย หน้าไพ่จึงขึ้นว่าท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะปฏิเสธความรักที่เขามีให้คุณอย่าง อย่างแบบชัดเจน ชนิดที่ว่าแบบเกรี้ยวกราดเลยทีเดียว แต่คุณก็จะยื่นข้อเสนอให้กับเขาคนนั้น ว่าเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ เป็นคนที่รู้สึกดีต่อกันได้ ถึงแม้ว่าฐานะจะไม่ได้เป็นแฟน หรือว่าเป็นคนที่คบกัน แล้วหน้าไพ่ขึ้นว่าฝั่งนั้นเขาก็จะโอเคมากๆนะคะ เราก็จะยอมรับในการตัดสินใจของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ และความสัมพันธ์นั้นมันก็จะดำเนินต่อไปได้ด้วยดี แล้วก็จะไปในทิศทางที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็ work มากๆเลยทีเดียวเชียวนะคะ อืม โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนะ พอดีแม่หมอมีของมาขายนะ นั่นก็คือพริกจินดาแห้งจากสวนแม่หมอเองนะคะ ปลูกปลอดสารพิษนะ หากใครสนใจเดี๋ยวลง description แม่หมอจะทิ้งลิงก์รายละเอียด Shopee แม่หมอเอาไว้ สามารถจิ้มที่ลิงก์แล้วก็ไปกดสั่งซื้อที่ Shopee แม่หมอได้เลยนะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ